ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นในบทเรียนที่ 2 นะคะ ในเรื่องของทศนิยมนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมหรือทบทวนได้จากหนังสือเรียนหน้าที่ 66-67 นะคะอ่ะวันนี้เรามาดูในแบบฝึกหัดที่ 2.1 ในหน้าที่ 66 กันก่อนเลยนะคะ ในแบบฝึกหัดนะ หน้าที่ 66 เขาบอกว่าข้อที่ 1 เขียนในรูปทศนิยม เราจะต้องเขียนเศษส่วนตัวนี้ให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ นักเรียนเรามาดูก่อนเศษส่วน ถ้าตัวส่วนเป็น 10 เราเคยเรียนไปแล้วในชั้นป .4 เราจะแปลงเป็นทศนิยมก็คือเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งส่วนเป็น 10ทศนิยม 1ตำแหน่ง ส่วนเป็น 10นะคะ เอาจดไว้ข้างบนนะ ตัวส่วนเป็น 10ส่วนเป็น 10ตัวส่วนเป็น 10ก็คือทศนิยม ทำเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง นะคะ1ตำแหน่ง นะ ส่วนเป็น100ทศนิยมกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่ง ส่วนเป็น 1,000 ทศนิยม3ตำแหน่ง ส่วนเป็น 10,000 ไล่ไปเรื่อยๆ ถูกไหม ก็ทศนิยม4ตำแหน่งนะคะอ่ะอันนี้เรามาดูก่อน ส่วนเป็น10ก็แสดงว่าทศนิยม1ตำแหน่งนักเรียนไปดูมาเราคุยยกตัวอย่างให้ดูสัก2ข้อในข้อที่3ส่วนเป็น 1,000 1,000 เราใส่ตัวเลขรอไว้ก่อน5 6 7 1,000 คือทศนิยมกี่ตำแหน่งเราดูที่0ที่ 1,000 มี0กี่ตัวคะ3ตัวแสดงว่าทศนิยม3ตำแหน่งใส่นับ1จากซ้ายไปขวานะนับตัวเลข1 2 3แล้วใส่จุดแล้วเติม0นะคะถ้าเราตัวเลขไม่ครบต่อไปข้อที่5 205ส่วน10เศษ205ส่วน10ส่วนเป็น10ทศนิยมกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นใส่205ไว้ก่อนแล้วไล่จากทางซ้ายไปขวานับได้1ตัวใส่จุดได้ทศนิยม1ตำแหน่งได้ 20.5 นะคะอ่านว่า 20.5 นะคะอ่ะข้ออื่นๆทำเอาเอง นะคะข้ออื่นทำเอาเองนะลองทำนะต่อไปข้อที่2เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนเราจะต้องเขียนทศนิยมเหล่านี้อยู่ในรูปเศษส่วนเช่นเดียวกันเรามาดูถ้าเป็นทศนิยม1ตำแหน่งก็คือส่วนเป็น10 2ตำแหน่งส่วนเป็น100 3ตำแหน่งส่วนเป็น 1,000 4ตำแหน่งก็ส่วนเป็น 10,000 ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ นักเรียนดูข้อที่5อันนี้ครูยกตัวอย่างเหมือนกัน 0.367 หลังทศนิยมมีตัวเลขกี่ตัวคะ3ตัวแสดงว่าทศนิยมกี่ตำแหน่ง3ตำแหน่งส่วนเป็น 1,000 ตัวเศษยังคงเหมือนเดิมก็คือเศษ367ส่วน 1,000 ต่อไปอันนี้ข้อที่7เราใส่ไว้เลย4108ไว้ข้างบน หลังจุดมีตัวเลขกี่ตัว3ตัวแสดงว่าส่วนเป็น 1,000 ได้ 4,108 ส่วนด้วย 1,000 นะคะอันนี้หลังจุดมีตัวเลขกี่ตัว2ตัว เป็นเลข0กับเลข5เลข0เราไม่ใส่เราใส่เลข5ตัวเดียวนะคะใส่0 5ไม่ต้องใส่อันนี้เราใส่5ตัวเดียวนะคะใส่5ตัวเดียว0ไม่ต้องใส่นะ หลังทศนิยมมีเลข2ตัวเพราะฉะนั้นทศนิยมกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งก็คือส่วนเป็น100อันนี้ตัวอย่างในข้อที่2ใหญ่ต่อไปข้อ3ใหญ่ แสดงวิธีหาผลลัพธ์การบวกลบเศษส่วนไอ้การบวกลบทศนิยมเรามาดู ถ้าตัวตำแหน่งทศนิยมไม่เท่ากันเราเติม0ให้มันเท่ากันนะคะ อย่างเช่นข้อที่3 0.19 บวกกับ 0.008 ทศนิยม2ตำแหน่งบวก3ตำแหน่งจะเห็นว่า 0.19 เรามาดูข้างบน มันมีค่าเท่ากับ 0.190 ไหมเราเติม0ได้นะคะเพื่อให้มันเท่ากัน นะเราเติม0ได้ นะคะให้มันตำแหน่งเท่ากันก็จะได้เป็น 0.190 บวกด้วย 0.008 นะคะบวกกันแล้วก็วางตำแหน่งให้ตรงกันนะคะ บวกกันได้เป็น 0.198 ในข้อที่3ต่อไปข้อที่5ให้ตัวอย่างหนึ่งเอาลบ 4.128 ลบ 0.07 อันนี้2ตำแหน่งครูย้ายมาดูข้างบน 0.7 0.07 โทษที 0.07 มีค่าเท่ากับ 0.07 เราเหมือนเดิมนะอย่างแล้วเติมอะไรเติม0ข้างหลังเพื่อให้มันตำแหน่งมันเท่ากับตัวหน้าก็คือ3ตำแหน่งเห็นไหมนักเรียน นะคะวางตำแหน่งให้ตรงนะจุดให้ตรงได้ 4.128 ลบกับ 0.070 8 ลบ 0 เหลือ 8 2 ลบ 7 ไม่ได้กระจายข้างหน้ามานะคะ จาก1เป็น0จาก2เป็น12 12ลบ7เหลือ5 0ลบ0เป็น0ใส่จุดเหมือนเดิม4ลบ0เป็น4ได้ 4.058 นะคะในข้อที่5นะคะต่อไปเรามาดูข้อ4ใหญ่กัน ข้อ4ใหญ่ในหน้า68เขาบอกว่าแสดงวิธีหาผลลัพธ์อันนี้เป็นเรื่องเศษส่วน นักเรียนเราสามารถแปลงเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมเขียน2แบบเลยนะคะ จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เศษ3ส่วน10ส่วนเป็น10ทศนิยมกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งส่วนเป็น10โทษทีส่วนเป็น10ทศนิยม1ตำแหน่งนะคะได้ 0.3 นะคะส่วนเป็น10 1ตำแหน่งนะมี0 1ตัว1ตำแหน่งได้ 0.3 ต่อไปอีก1ตัวอย่างข้อที่4ละกัน เศษ16ส่วน 1,000 หารด้วย5นะคะเศษ16ส่วน 1,000 หารด้วย5เราสามารถเปลี่ยน5ตัวนี้ ทำอยู่ในรูปเศษส่วนคือ5ส่วน1เศษ16ส่วน 1,000 คูณเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้เศษ1ส่วน5จับ16กับ1คูณกันได้16 1,000 คูณกับ 5 ได้ 5,000 ทีนี้มันเป็นส่วน 5,000 นักเรียนทำยังไง เพื่อจะได้เป็นทศนิยมได้ง่ายแล้วก็คูณ 2 สิ คูณ 2 ทั้งเศษและส่วนเห็นไหม เพื่อให้ส่วน 5,000 เป็นส่วน 10,000 ส่วน 10,000 ก็คือกี่ตำแหน่งคะทศนิยมกี่ตำแหน่ง4 ตำแหน่งเราเขียน 3 2 รอไว้เลย 16 คูณ 2 ได้ 32 5 คูณ 2 ได้ 10,000 ได้เศษ 32 ส่วน 10,000 ได้ 0.0032 ในข้อที่ 4 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 5 กัน เขาบอกว่าแสดงวิธีทำ ในข้อนี้ นักเรียนก็แสดงวิธีทำมาว่ามันใช้วิธีการบวกหรือลบ ไล่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนวิธีทำ นะคะ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้บรรทัดที่ 1 และบรรทัดที่ 2 บรรทัดที่ 3 ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการถามก็คืออะไรอันนี้เขาบอกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาคือบรรทัดแรกคือเพิ่งซื้อแปรงสีฟัน 10.25 บาท และซื้อยาสีฟัน 21.50 บาท เพิ่งต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรอันนี้ 2 บรรทัดแรก คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นักเรียนก็ใส่มาให้เรียบร้อย นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ พึ่งต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือเอา2อย่างมาทำไม เอายาสีแปรงสีฟันกับยาสีฟันมาทำไมกันคะรวมกันก็คือเอามาบวกนักเรียนก็ไปตั้งบวกมานะคะแล้วก็หาคำตอบในข้อที่1ใน 5.1 ข้อที่ 2 ปิ่นซื้อกุ้ง1กิโลกรัมนำไปทำอาหาร 0.75 กิโลกรัมปิ่นเหลือกุ้งกี่กิโลกรัมอันนี้ เอามาทำอะไรกันสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือกำหนดมาว่าซื้อกุ้งมา1แล้วก็นำไปทำอาหาร บรรทัดที่2สิ่งที่โจทย์ต้องการถามก็คือปิ่นเหลือกุ้งกี่กิโลกรัม เอามาลบกันถูกไหมเอา1ลบกับอะไร1ลบกับอะไรคะลบกับ 0.75 ทีนี้1เนี่ย ลบกับ 0.75 เราจะทำให้1มันเป็น ทศนิยมได้ไหมเราก็เขียน1จุดอะไร00ถูกไหม ใส่ทศนิยมให้มันเท่ากับ 0.75 เพราะ 0.75 ทศนิยม2ตำแหน่งลบกับอะไร 0.75 นะคะนักเรียนก็ตั้งลบให้เรียบร้อยแล้วก็หาคำตอบในข้อที่2นะคะโอเคคุณครูก็ขอจบการอธิบายในแบบฝึกหัดที่ 2.1 บทที่ 2 เพียงเท่านี้นะคะค่ะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะแล้วก็ส่งเป็นอัลบั้มส่งมาในห้องกลุ่มไลน์คณิตศาสตร์ให้คุณครูได้ตรวจนะคะ คะแนนจะได้มีในการเก็บคะแนนครั้งนี้นะคะอยู่ที่แบบฝึกหัดล้วนๆเลยแล้วก็มีการสอบด้วยนะคะนักเรียนจะเห็นว่าบทที่1ที่นักเรียนสอบไปแล้วนักเรียน ได้คะแนนเท่าไหร่นะคะค่ะคุณครูก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ